วันนี้นะคะเราเพิ่งจะผ่านเทศกาล Jingle Bell มาหมาดๆนะคะเพิ่งไปเจอชุดว่ายน้ำนี้ทุกคน คือคืองานโดยปกติในชีวิตประจำวันเก๋อะเก๋ก็จะใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แล้วเพื่อที่จะลงมาแล้วก็แบบมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ เก๋ใส่อยู่อันนี้นะคะก็คือชุดว่ายน้ำนะทุกคนเป็นชุดว่ายน้ำวันพีซคือเก๋ F เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบลูกเชอร์รี่แบบนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นวันพีซนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดให้ดูนะว่าโอ้โห คือแบบเก๋ใส่แล้วแบบรู้สึกว่ามันพอดีมากๆเลยนะคะ คือแบบออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นแบบชุดวันพีซนะเก๋แนะนำเลยสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจนะว่าหุ่นตัวเองเนี่ยคือดีหรือยังแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะใส่ทูพีซนะ ก็สามารถหยิบวันพีซแบบนี้นะคะมาใส่ได้เลยนะ ใครช่วยบอกเก๋หน่อยว่าเก๋ใส่วันพีซตัวนี้นะ เข้ากับเก๋ไหมนะคะ